สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าม้าขาวเจ้าเสน่ห์จะรอดหรือจะร่วงนะคะ จากคลิปที่แล้วคันเขียวนะคะ เกือบจะไม่รอดนะคะ เอาละ มาลุ้นกันค่ะ เอาเอา เอา ออกตัวมาแล้วค่ะ โอ้โห ชิวๆเลย ชิวๆ เอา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  <laughs> เกือบ เกือบ <laughs> ควันดำเลย เอาเอาเอา ตีเล็กนี่เดินตามตูดเลย โหดมาก ไปรอดค่ะ รอด รอดแบบทุลักทุเลนะคะ นี่กว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนะคะ ลำบากมาก ไม่ว่าจะทีมงานไหนก็ให้กำลังใจกันนะคะ ไปนู่นแล้ว ตีเล็กบอกปวดขี้ <laughs> วิ่งแล้วพี่น้อง วิ่งไปขี้ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่บอก โอ้ปวดขี้ก็ปวดขี้มาสั่น แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงเป็นวุ้นเนาะ มา มาเข้าสวนเข้ามาถ่ายคลิปทีไรเนี่ย งานเข้าตลอด ไปนู่นแล้วค่ะ เจ้าม้าขาว แต่ไม่รู้นะคะว่าไปเทในหมู่บ้านนี่ไกลหรือเปล่า วุ้นยังไม่ได้เห็นที่เท เห็นแต่ปากบ่อนะคะ ไปแล้ว โอ้ ฝุ่นคลุ้งเลยค่ะ ปาด สายจวด น่า วุ้นว่าน่าจะไม่ไกล หรือจะไกล จะใกล้ ก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ เสียบอยออกก่อนเพื่อนแล้ว ตอนนี้ยังไม่กลับนะคะ ไปนู่นละ โอ้โห ฝุ่นคลุ้งเลย ส่วนฝั่งนี้นะคะ นี่สูบน้ำด้วย น่าจะทำนาปังหรือเปล่า ทีมงานนี้ก็วิ่งกันสี่คันนะคะ โอเคค่ะ ไว้มาตามกันต่อคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้วุ้นเส้น สายมัน ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ